สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปิ่นนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อนางสาวปัทมาพรหนูทองนะคะ ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะอ่ะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของอัตราส่วนนะคะ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของอัตราส่วนนะคะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เขาบอกว่าข้อหนึ่งอธิบายหลักการเขียนอัตราส่วน แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณได้นะคะ ข้อสองเขียนขั้นตอนแสดงวิธีการเปรียบเทียบอัตราส่วนของจำนวนนับ เมื่อกำหนดสถานการณ์ให้ได้นะคะ และข้อสาม รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ อัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนนะคะเป็นการเขียนความสัมพันธ์แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณนะคะ เราเรียกว่าอัตราส่วนนะคะ เปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณนะคะอ่ะจากรูปนะคะ สีฟ้าเราให้แทนนักเรียนชายนะคะ สีชมพูเราให้แทนนักเรียนหญิงนะคะ เดี๋ยวเรามานับก่อนนะคะว่ามีนักเรียนชายทั้งหมดกี่คนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ มีนักเรียนชายทั้งหมดเจ็ดคน มีนักเรียนหญิงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ มีนักเรียนหญิงเก้าคน แสดงว่าอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชาย เจ็ดคน ใช่ไหมคะ ต่อจำนวนนักเรียนหญิงเก้าคน ก็คือเขียนเป็นอัตราส่วนได้ เจ็ดต่อเก้า หรือเขียนแทนด้วย เจ็ด ต่อเก้า นะคะ อ่านว่า เจ็ดต่อเก้า นะคะ และสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษเจ็ดส่วนเก้านั่นเองนะคะ อ่ะ กลับกัน ถ้าอัตราส่วนของนักเรียนหญิงต่อนักเรียนชายบ้างล่ะ เป็นเท่าไหร่ ตะกี้เราบอกว่าหญิงเก้าใช่ไหมคะ ต่อชายเจ็ดก็จะเขียนแทนด้วย เก้า ต่อเจ็ดนะคะ หรือสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษ เก้า ส่วนเจ็ดนั่นเองนะคะ รูปที่สองนะคะ เป็นรูปของต้นแคนตัสใช่ไหมคะ กระถางสีส้มและกระถางสีชมพูนะคะ มีด้วยกันสองชนิดนะคะอ่ะเรามาดูกระถางสีส้มก่อนค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดกี่กระถางคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ สีส้มมีทั้งหมด แปด กระถางนะคะ ส่วนสีชมพูมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ชมพูมีทั้งหมด สิบ กระถางนะคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของจำนวนแคนตัสกระถางสีชมพูคือ สิบ ต่อกระถางสีส้มคือ แปด นะคะ ก็เขียนได้เป็น สิบ ต่อ แปด นะคะ หรือเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ สิบ ส่วน แปด นั่นเองนะคะ อ่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเป็นอัตราส่วนของแคนตัสสีส้ม เอาสีส้มมาวางข้างหน้า ใช่ไหมคะ สีส้มก็คือ แปด กระถางนะคะ ส่วนสีชมพูก็คือ สิบ กระถางก็เขียนได้เป็น แปด ต่อ สิบ นะคะ หรือเขียนในรูปของเศษส่วนนะคะ ได้เป็นเศษ แปด ส่วน สิบ นั่นเองนะคะ แข่งขัน อะไรนะคะ แบบนี้ แฮนด์บอล ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เป็นการแข่งขันบาสเกตบอลนะคะ เป็นการแข่งขันบาสเกตบอลนะคะ โดยทีม A ตอนนี้ทีม A มีแต้มทั้งหมด ยี่สิบสี่ คะแนนนะคะ ส่วนทีม B มีแต้มทั้งหมด ยี่สิบแปด คะแนนนะคะอ่ะส่วนรูปที่สองนะคะ เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลใช่ไหมคะ โดยที่ทีมสีฟ้ามีด้วยกัน สิบห้า คะแนน และทีมสีแดงนะคะ มีด้วยกัน สิบสอง คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเขียนแสดงผลการแข่งขันได้ดังนี้นะคะอ่ะผลการแข่งขันบาสเกตบอลนะคะ เป็น ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบแปด นะคะ หรือเราอาจจะใช้สัญลักษณ์นะคะ แทนคำว่าต่อนะคะ อ่านว่า ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบแปด นะคะ ส่วนรูปที่สองนะคะ เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะคะ สีฟ้า สิบห้า ต่อสีแดง สิบสอง คะแนนนะคะ ก็จะได้เป็น สิบห้า ต่อ สิบสอง นั่นเองนะคะ อย่างนี้นะคะ ในกรณีที่เป็นหน่วยเดียวกันนะคะ ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ หมายความว่ามีหน่วยเป็นบาทเหมือนกันนะคะ มีหน่วยเป็นชามเหมือนกัน ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้จากรูปโจทย์กำหนดว่านะคะ อ่ะ ด้ายใช่ไหมคะ ด้ายสีแดง ตอนนี้มีด้ายสีแดงทั้งหมด สาม ใช่ไหมคะ อ่ะ และมีด้ายสีม่วงทั้งหมด สี่ นะคะ อ่ะ เป็นด้ายเหมือนกัน แต่ว่ามันคนละสีนะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยมันต้องเหมือนกันนะคะ สามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนด้ายสีแดง ต่อจำนวนด้ายสีม่วงเป็น สามต่อสี่ นะคะ เป็น สามต่อสี่ นั่นเองนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ในกรณีที่เป็นหน่วยเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ โจทย์กำหนดว่าอะไรเอ่ย ชานมไข่มุกใช่ไหมคะ รสเผือกเนาะ ครูสมมุติว่าเป็นรสเผือก มีทั้งหมด หก แก้วนะคะ อ่ะ สีชมพูนี้ครูให้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ มีทั้งหมด สี่ แก้วนะคะ หน่วยเดียวกันเนาะ ก็สามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนชาไข่มุกเผือกต่อชาไข่มุกสตรอเบอรี่เป็น หกต่อสี่ นะคะ ต่อไปค่ะ ในกรณีที่มีหน่วยต่างกันบ้างนะคะ อ่ะ ครูกำหนดว่าผัดไทยหนึ่งจาน ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ เราก็สามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนผัดไทยนะคะ ต่อราคาหนึ่งจานนะคะ อ่ะ อัตราส่วนของจำนวนผัดไทยต่อราคาหนึ่งจานต่อ ห้าสิบ บาทนะคะ หรือเขียนได้เป็น เขียนได้เป็น หนึ่งจานต่อ ห้าสิบ บาท ใช่ไหมคะ อ่ะ ถัดไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ หน่วยต่างกันเหมือนเดิมนะคะ หน่วยต่างกัน อ่ะ ครูกำหนดว่านะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ใช่ไหมคะ อันนี้คือหมูปิ้ง สามไม้ อ่ะ และก็ข้าวเหนียว หนึ่งห่อนะคะ มีหมูปิ้งสามไม้กับข้าวเหนียว หนึ่งห่อนะคะ เราก็สามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนหมูปิ้งต่อข้าวเหนียวสามไม้นะคะ อ่ะ ก็จะได้ว่าสามไม้ต่อหนึ่งห่อนะ ส่วนเนื้อหาของเราก็จบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมจำไว้เลยค่ะ อัตราส่วนนะคะจะต้องเปรียบเทียบปริมาณ ตั้งแต่สองปริมาณนะคะ เปรียบเทียบสองปริมาณนะคะ ถ้าหน่วยเหมือนกันไม่ต้องใส่หน่วยใช่ไหมคะ แต่ถ้าหน่วยต่างกันเราจะต้องใส่หน่วย ให้ด้วยนะคะ ใส่หน่วยด้วยนะคะ สำหรับครูปิ่นก็ขอจบบทเรียนเรื่องอัตราส่วนไว้เพียงแค่นี้นะคะ ส่วน อี พี หน้า จะเป็นเรื่องของอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ